ผมไปเจอวิธีเพิ่มโชคลาภครับแบบผมอาจจะเป็นยูทูบเบอร์คนแรกที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ขอเหอะ1 2 3เฮ้ย สวัสดีสวีดัสพี่น้องชาวไทยแล้วก็วัยรุ่นช้างดาวที่เกิดมาในยุคข้าวยากหมากแพงทุกคนด้วยนะครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยมีใครประสบพบเจอปัญหาเหมือนผมบ้างครับคือตอนเนี้ย ผมไม่มีตังค์แล้วครับทุกคนคือแบบช่วงนี้ใช้เงินทำคลิปเยอะครับถูกเวสแพงทีนึงแบบ 4-5 พันสปอนเซอร์ก็ไม่ค่อยมีทุกวันนี้กูยังสงสัยอยู่เลยช่องอื่นเขาทำยังไงรวยเอารวยเอามีตังค์เก็บเอามีตังค์เก็บเอาแต่กูยิ่งทำเงินเก็บยิ่งร่อยหรอ ก็อย่างที่บอกไปครับคือตอนเนี้ยผมไม่มีเงินครับแล้วแบบเมื่อคืนครับก่อนนอนผมนั่งเล่นโทรศัพท์แล้วก็แบบเลื่อนโทรศัพท์ดูใช่ไหมไปเจออะไรรู้ป่ะผมไปเจอวิธีเพิ่มโชคลาภครับแบบเสริมดวงให้กับการเงินกับความรักกับหน้าที่การงานอะไรเงี้ยคือในเว็บเนี่ยเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมครับทุกคนคนที่เกิดวันศุกร์เผื่อบางคนไม่รู้วันเกิดผมวันที่11ธันวาคม2535ครับซึ่งมันตรงกับวันศุกร์นะครับในเว็บบอกว่าคนที่เกิดวันศุกร์อะเสื้อสีมงคลเสื้อที่แบบใส่แล้วแบบจะได้เงินจะได้โชคลาภเนี่ยคือสีชมพูสีแดงสีเขียวนี่บอกจริงเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับก็อย่างที่คนเห็นกันครับนี่เสื้อสีเขียวกูใส่มาเรียบร้อยแต่หลายคนอาจงงว่าทำไปเพื่ออะไรใช่ไหมคือหลังจากที่ผมไปเจอเว็บไซต์เนี่ยครับเว็บไซต์เสริมดวงเว็บไซต์ที่แบบเทพเจ้าเขาบอกว่าต้องทำยังไงถึงแบบดวงเราจะได้ดีจะได้โชคลาภใช่ไหมผมก็ไปทำการซื้อนี่มาครับทุกคน ลอตเตอรี่คือวันที่ถ่ายคลิปอยู่ตอนเนี้ยเป็นวันที่1ครับ1พฤษภาซึ่งงวดนี้ครับลอตเตอรี่เนี่ยหวยเนี่ยจะออกวันที่2ก็คือพรุ่งนี้แล้วก็หวยที่ผมซื้อมามีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ใบครับราคา 1,000 บาทใครบอกว่าลอตเตอรี่ใบละ80ไม่มีไอสัตว์มึงไปหามาให้กูหน่อย80 บาทอะกูเดินมาเยอะแล้วแม่งใบละ100ซึ่งทั้ง10ใบเนี่ยครับทุกคนเลขอะจะไม่เหมือนกันเลยนะคือเลขไม่เหมือนกันเลยแม้แต่ใบเดียวและที่สำคัญเนี่ยผมไม่รู้ด้วยครับว่าที่ผมซื้อมาเนี่ยเลขอะไรเพราะตอนผมไปซื้อเนี่ยผมจิ้มจิ้มจิ้มครับคือมั่วมั่วอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ผมใช้ชีวิตแล้วก็กินอาหารตามคำแนะนำของท่านเทพเจ้าที่แนะนำมาเนี่ยผมจะถูกลอตเตอรี่ไหมผมจะได้ลาภไหมจะมีตังค์หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันอันนี้มโนก่อนนะยังไม่มียูทูบเบอร์คนไหนครับถูกรางวัลที่1ผมอาจจะเป็นยูทูบเบอร์คนแรกที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ถ้าถูกจริงทำไมวะ <laughs> 6 ล้านแบ่งพ่อสัก 5,000 แม่สัก 5,000 ไอ้พลอยน้องสาวอีก 5,000 ละ 2,000 พอเด็กอยู่ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวบริจาคก็ได้บริจาคหน่อยเป็นไงดูคนดีป่ะถ้าถูกรางวัลที่1เลยผมจะบริจาคครึ่งหนึ่งเลยได้เท่าไหร่เนี่ยครึ่งหนึ่งบริจาครางวัลที่1นะกูซื้อมา1,000ถูก2ตัวได้ 2,000 ก็ให้กูบริจาค1,000ก็ไม่ได้นะเดี๋ยววันนี้ผมจะทำทุกอย่างเพื่อเสริมโชคลาภผมทุกอย่างต้องเป็นสีแดงสีชมพูสีเขียวใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาใส่เสื้อสีเขียวทั้งวันแล้วก็ทุกอย่างที่ผมกินจะต้องมีสีแดงอ่อนๆสีชมพูสีเขียวนั่นแหละครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะใช้ชีวิตแล้วก็กินตามที่แบบท่านเทพเจ้าเขาแนะนำมาอ่ะมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มสั่งอาหารสำหรับมื้อแรกกันเลยดีกว่าสีเขียวสีเขียวไม่ยากสีแดงผมจะกินให้ครบ3สีให้ได้สีแดงคิดไม่ออกสีชมพูสีชมพูคิดออกสีหนึ่งเย็นตาโฟเป็นไง อึ้งไงดิไม่คิดเลยดิน้องๆคิดว่าอาหารสีชมพูมีอะไรบ้างครับเค้กเหรอไม่เอาอ่ะอันนี้เพิ่งมื้อแรกอ่ะจะกินเค้กไม่ได้อ่ะกูคิดไม่ออกไอ้แม่ย้อยอ่ะครับทุกคนก็เดี๋ยวมื้อแรกเนี่ยเราจะมาสั่งเย็นตาโฟกินกันก่อนเดี๋ยวขอตัวสั่งแป๊บนึงครับเฮ้ย นี่ครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเย็นตาโฟก็มาถึงผมที่เรียบร้อยแล้วแต่มีอะไรอยากบ่นนิดนึงครับช่วงนี้ไม่มีตังค์อยู่ด้วยครับทุกคนแต่รู้ไหมที่กูสั่งมากี่บาท85 บาทน้องๆได้ยินไม่ผิดน้องๆงงไหมครับคือเย็นตาโฟกันแล้ว85 บาทกูไม่มีเงินอยู่ด้วยคือผมคิดมาตลอดนะว่าเย็นตาโฟเนี่ยอันละแบบ40 บาทอะแพงหน่อยก็50พิเศษอะไรเงี้ย85อีดอก เกินไปหรือเปล่าไหนไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง85 บาท อ่ะแล้วก็แบบมีเรื่องอยากพูดเรื่องหนึ่งครับทุกคนคือมีหลายคนถามมาเยอะครับว่าเฮ้ยพี่เป็ดทำไมพี่แบบไม่ใช้เงินทำคลิปเลยไม่ลงทุนเลยอะไรเงี้ยแบบทำคลิปแบบใช้เงินหน่อยแบบใช้เงินแบบเป็นหมื่นเหมือนช่องอื่นหน่อยอะไรเงี้ยอยากจะบอกทุกคนนะครับนายกออกเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวกูใช้เงินทำคลิปคลิปละแสนเลยคอยดูถ้าออกเมื่อไหร่นะแต่ตอนนี้ก็อยู่แบบสมถะไปก่อนครับช่วงนี้ก็อยากแนะนำนะครับใช้ชีวิตอย่าติดหรูครับเพราะตู้อยู่ยาวประหยัดกันด้วยมาครับทุกคนเรามาดูหน้าตาของเย็นตาโฟราคา85 บาทมันก็ไม่มีทะเลนะตอนแรกคิดว่า85 บาทเพราะมีแบบพวกแบบหมูหมุกมีแบบกุ้งมีปลาหมึกอะไรเงี้ยไม่มีนะมันแพงอะไรวะนี่ครับอาหารสีชมพูเรามื้อแรก ปลาหมึกกรอบป่ะใช่ป่ะอ่ะไหนๆก็แพงนะขอชิมหน่อยเผื่อเป็นหมูแบบหมูนำเข้าหมูแบบหมูต่างประเทศ ก็หมูกรอบอ่ะ ถ้ากูสั่งธรรมดาเนี่ยแบบ40 บาทใช่ไหมได้2อันเลยนะอิ่มเลยนะนี่ได้85 บาทเหรอ เส้นนุ่มมากเยี่ยมเยี่ยมไปเลยหมอได้อีกแล้วหมออุตส่าห์เตือนแล้วน้องเป็ดกินของกรอบมากนะ ซัดไปแล้วครับหมอหมูกรอบ ขอโทษครับต้องถูกหวยแล้วบอกจริงขนาดเนี้ยอันนี้บอกเลยนะทั้งชีวิตผมเนี่ยผมยังไม่เคยถูกหวยเลยนะซื้อบ่อยไหมก็ไม่ได้บ่อยมากครับแต่ก็บ่อยอ่ะปีนึงก็แบบสักแบบ5 งวดไม่เคยถูกเลยครั้งไม่ได้ครั้งเดียวไม่เคยถูกอยากลองถูกหวยมั้งครับท่านเทพเจ้าครับเพราะว่าไม่มีตังค์แล้วครับตอนนี้ ครับบนก็เดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารสีแดงกับสีเขียวที่เหลือเนี่ยมันจะมีอะไรกินบ้างคือตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลยนะสีเขียวคิดออกแค่พวกผักครับแต่แบบอย่างอื่นเนี่ยยังคิดไม่ออกอ่ะก็เดี๋ยวเจอกันทีตอนเย็นครับ โอเคครับ สนุกว่ะทีนี้อยู่คนเดียวเล่นกับตัวเองสนุกเหมือนกันนะเนี่ยครับผมทุกคนตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 4:23 แล้วหิวแล้วครับทุกคนนี่แหละครับทุกคนอันนี้เลยเป็นเหตุผลที่แบบทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยชอบกินก๋วยเตี๋ยวเว้ยคือมันอร่อยนะที่บอกไม่ชอบอ่ะมันไม่ค่อยอยู่ท้องเว้ยมีใครเป็นเหมือนกันไหมกินก๋วยเตี๋ยวแล้วแบบหิวเร็วอ่ะเพราะแบบพอเรากินไปแล้วเราก็ต้องแบบกินข้าวอีกแบบอีกทีไวๆอะไรเงี้ยมันเปลืองตังค์อ่ะแล้วยิ่งยุคเนี่ยก็อย่างที่บอกอย่าฟุ่มเฟือยครับเพราะลุงตู่อยู่อีกยาวอ่ะมาครับทุกคนก็เดี๋ยวมื้อนี้นะครับเราจะมาหาอาหารสีแดงกินก็ขอสารภาพตามตรงเลยครับไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะกินอะไรดีอาหารสีแดงเนี่ยไหนลอง search ดิอาหารสีแดงเนี่ยพอผม search อาหารสีแดงใช่ไหมมันขึ้นแบบสตรอเบอรี่ครับแล้วก็ไก่แดงไก่แดงคืออะไรวะไก่ไม่สุกเหรออุ้ยไก่แดงคืออะไรยังไม่เคยกินเลยอ่ะมีนี่ด้วยครับทุกคนไก่เกาหลีอุ้ยราคาถูกมาก59 บาท6 ชิ้นกูเพิ่งเคยเจอถูกขนาดนี้ลองสั่งมากินแล้วกัน อ่ะก็เอาโอเคสั่งมาแล้วครับจะเป็นไก่เกาหลีนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงน่ากินแค่ไหนรออาหารมาแป๊บคิวเจนครับ นี่ครับผมทุกคนไก่เกาหลีราคา59 บาทในรูปเป็นสีแดงอันนี้ก็สีแดงวะก็แดงนะแดงวะเลือดหมูสีเลือดหมูคือหนึ่งในสโคปอยู่ในแบบเป็นญาติกับสีแดงใส่เลือดเดียวกันมันก็คือเหมือนกันเด็กๆไม่งงใช่ไหม6 ชิ้นชิ้นเท่านี้ครับเนี่ยเท่านี้ชิ้นอย่างเงี้ย59 บาทก็โอเคนะก็สีแดงนะใครบอกไม่แดงแดงป่ะแดงถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเปิดในรูปให้ดูทุกคนดูในรูปอะแดงไหมเนี่ยแดงกูบอกแดงก็ต้องแดงไอ้แม่ย้อยตะเกียบไม่จำเป็นอุ้ยซอสอร่อย very good มาครับไก่59 บาทซึ่งอันนี้ขนาดชิ้นก็กำลังพอดีครับก็เหมือนแบบร้านทั่วไปอ่ะไม่แย่ครับไม่ถือว่าเล็กกลิ่นหอมครับอ่ะเรามาชิมกันรสชาติจะเป็นไง ไม่ชัดชาติยังไม่ชัดอีกชิ้นหนึ่ง ไม่ต้องพูดเยอะครับบอกได้คำเดียวครับอร่อยสัตว์คือตอนแรกคิดว่า59 บาทรสชาติจะแบบไก่กาอาราเล่ปลากระป๋องนีโม่อันนี้คือแบบคือเหมือนไก่เกาหลีแบบตามห้างตามร้านดังๆเลยอ่ะอันนี้เมื่อก่อนนะที่ผมซื้อมาน่ะจะเป็นร้านแบบพวกร้านทั่วไปนะครับร้านอาหารที่แบบตามถนนอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นร้านดังนะที่ซื้อมาอะไรเงี้ยรสชาติอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆนะแต่แบบคืออร่อยเลยถ้าเดาไม่ผิดเนี่ยไก่ตัวนี้น่าจะมาจากออสเตรเลียนะครับน่าจะมาจากเทือกเขาเอลแล้วเขาก็มีแบบสมุนไพรด้วยครับทุกคนเนี่ยเป็นสมุนไพรผักครับแบบ อะไรไม่รู้อะใบกะเพราเหรออร่อยจริงทุกคนตอนแรกตั้งใจจะไม่กินของทอดแล้วนะเพราะช่วงนี้แบบหน้าอ้วนครับคนเริ่มบ่นแหละพี่เป็ดหน้าอ้วนแล้วนะนี่จะแบบเชี่ยอร่อยจริงว่ะ มื้อนี้น่าจะกินแค่นี้แหละเพราะว่าไม่มีตังค์แล้วครับจะกินข้าวก็ไม่ได้ไงเพราะแบบคือมันไม่ได้แบบสีแดงสีเขียวสีชมพูอะไรเงี้ยก็เลยกลัวกินแล้วไม่ถูกหวยครับอยากถูกหวยก็เดี๋ยวเจออีกมื้อนึงครับเจออีกทีเนี่ยน่าเป็นตอนกลางคืนทุ่มนึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะสั่งมาแล้วเพราะว่าตอนนี้แบบร้านอาหารเขาปิดเร็วครับเขาฝึกเคอร์ฟิวกันอ่ะก็เดี๋ยวเจอครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยก็เวลานี่ครับผมทุกคน 3 ทุ่ม 41 นาทีครับ ผมเนี่ยได้สั่งอาหารสีเขียวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือสั่งแต่แบบตอน1 ทุ่มอะแต่ว่าเพิ่งมากินตอนนี้ครับ เพราะว่าเพิ่งหิวครับไอแม่ย้อย นี่ครับผมทุกคน อาหารสีเขียวของเราบอกเลยว่าเมนูเนี่ยเป็นเมนูที่ผมชอบมาก และผมก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบเหมือนผม นี่ครับผมทุกคนอาหารมื้อดึกของเรานี่ครับ อันนี้จะเป็นผัก เป็นไง เขียวปีเลยครับไอแม่ย้อย แล้วก็นอกจากผักเนี่ยมีนี่ครับทุกคน ผมชอบกินมาก นี่ มันคือเมี่ยงครับ เมี่ยงปลาเผา เป็นเมนูที่ผมชอบสี่อันดับแรกเลยครับ เมี่ยงปลาเนี่ยชอบกินมาก แต่ว่าไม่ค่อยได้กิน เพราะประเทศเราเศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับ แล้วถ้าพูดถึงว่าทำไมเศรษฐกิจไม่ค่อยดี อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าพวกมึงก็น่าจะรู้กัน รู้กันอยู่ ที่ผมพูดนี่ผมไม่ได้หวังอะไรเลยนะ ก็หวังอะไรออกไปเถอะไอสัตว์ นี่ครับ น้ำจิ้มเด็ดนะเนี่ย แล้วก็มีนี่ครับเส้นหมี่กระเทียมเจียวนี่ทีเด็ดเลย มาครับทุกคนเรามากินเมี่ยงปลากันสีเขียวพรุ่งนี้กูต้องถูกหวยบอกเลย ถ้ากูไม่ถูกนะกูจะกำหมัดมากเลย แต่ถ้าถูกนี่คือแบบผมบอกเลยนะว่าผมจะนับถือพระเจ้าเลยนะ ผมจะนับถือแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยเพราะว่าผมจะต้องหามาบูชาบอกเลยถ้าแบบผมถูกอ่ะผักก็ให้มันตอนน้อยแท้เนาะดูดิให้มันทำไมแบบโอ้ ผักผสมประกอบเด้อทุกคนดูดิให้ดูน้ำจิ้มก่อนทุกคนน้ำจิ้มน่ากินปะน้ำจิ้มครับชิมน้ำจิ้มหน่อย โอ้ยน้ำจิ้มนี้บอกเลยถ้าเดาไม่ผิดเนี่ยคนอีสานตำแซ่บหลายวิธีกินนะครับเผื่อใครไม่เคยกินนะเราต้องมีผักครับทุกคนแล้วก็เอาเส้นหมี่มาครับใส่หมี่ลงไปครับทุกคนแล้วก็ปลาเนี่ยทีเด็ดเลยปลาต้องเยอะๆนี่เนื้อปลาครับเอ้ยหิวกันบ่พ่อแม่พี่น้องเด้อวางลงไปครับทุกคนเนื้อเยอะๆแบบแน่นๆดู ยาวกระเทียมเจียวใส่กระเทียมไปและสุดท้ายครับทุกคนน้ำจิ้มครับเราจะราดน้ำจิ้มลงไปดูทุกคนนี่น้ำจิ้มครับ แน่นๆครับทุกคนแน่นๆซัดไปเลยครับเต็มปาก กินผักหน่อยพรุ่งนี้จะได้ถูกไหม น้ำจิ้มดีมากมึงถ้ามีเบียร์นะบอกเลยเฟี้ยว อะไรนะอีกคำนึงเหรอได้กินโชว์หน่อยก็ได้แต่เสียดายผักมันกระป๋อยหลอยโดนดูดิผักมันไม่สมประกอบแม่แค่นี้พอครับทุกคนนี่ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกทุกคนมีจะถามหน่อยสงสัยนานแล้วเนี่ยครับทุกคนอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมแต่มันสีเขียวครับแล้วก็มันจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบสีเนี่ยสีออกส้มๆเนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยมี2แบบมีสีเขียวสีเขียวแบบสีเขียวเลยกับสีส้มรสชาติไม่รู้รสชาติเหมือนกันไหมนะแต่ว่าเท่าที่ผมลองกินอ่ะไม่เคยกินเปรียบเทียบนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมเนี่ยชอบสีส้มกว่าเพราะแบบสีส้มมันกินแล้วมันดูแบบได้อรรถรสอ่ะมันดูเหมือนอร่อยมันดูอร่อยกว่า get ปะ แถมโหคิดถึงแม่เลยวะแม่ผมชอบมากต้องมีกระเทียมเจียวด้วยนะไม่มีกระเทียมเจียวไม่อร่อยพ่อแม่พี่น้องเด้อผู้ใดยังบอกกินข้าวมากินน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อนี่เด้อขอโทษนะครับทุกคนทุกคนคงโกรธผมคงเกลียดผมแต่พี่ไม่ถือครับพี่กินโชว์ ถ้าแม่อยู่แม่ตีปากกันแล้วอ่ะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมขอตัวกินก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าผมจะถูกรางวัลที่1หรือเปล่าคือผมไม่ขออะไรมากกูทำขนาดเนี้ยไม่ขออะไรมากขอรางวัลที่1ต้นปีมีเงินอยู่2ล้านครับในบัญชีตอนนี้เหลือ800,000ไม่ได้ซื้อเลยนะไม่ได้เที่ยวด้วยหญิงก็ไม่ได้เปย์กูงงเงินกูไปไหนวะครับทุกคนก็เจอพรุ่งนี้บ่นเยอะพอแล้วเจอกันครับ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เราก็จะมาอยู่ในช่วงที่สำคัญที่สุดของคลิปนี้แล้วครับณตอนนี้ครับตอนที่ถ่ายคลิปอยู่ครับเป็นเวลาประมาณ4โมงครับซึ่งไอ้พวกแบบรางวัลหวยอะไรเงี้ยมันได้ออกไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าลอตเตอรี่ทั้งหมด10ใบของผมจะถูกรางวัลที่1ไหมอันนี้บอกทุกคนเลยนะครับว่าผมเนี่ยยังใส่เสื้อสีเขียวอยู่เลยแล้วก็เมื่อวานเนี่ยกูก็ใส่เสื้อสีเขียวนอนคือแบบเชื่อท่านเทพเจ้าไงคือเขาบอกมาว่าใส่สีเขียวแล้วแบบเราจะได้เงินทำตามทุกระเบียบนิ้ววันนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวเพราะว่าข้าวไม่ได้เป็นสีเขียวไม่ได้เป็นสีแดงไม่ได้เป็นสีชมพูก็เลยไม่ได้กินครับไอ้แม่ย้อยอ่ะก็ไม่ต้องพูดเยอะครับเจ็บคอไปตรวจกันเลยดีกว่าไป นี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมขอถ่ายแบบนี้เลยนะคือแบบถ่ายเรียวๆเลยครับถ่ายแบบง่ายๆเลยนะไม่ต้องแบบอะไรมากไม่ต้องแบบเป็นพิธีรีตองอะไรครับผมอ่ะเรามาเริ่มที่ใบแรกครับทุกคนใบแรกครับ 396992ครับผม152099ใบที่3ครับ667850 3ใบแรกครับพร้อมยังขอเหอะ1 2 3เฮ้ยไม่ถูกรางวัลไม่ถูกรางวัลไม่ถูกรางวัลอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนเดี๋ยวคนหาว่าแบบกูใส่เลขมั่วมีจริงนะครับ667850ไปกันต่อเลยครับ3ใบแรกไปแล้ว300กูไอแม่ย้อยใบ2ครับ016237แล้วก็ 6 4 4 3 1 7 8 3 1 9 1 5เทพเจ้า6ใบแล้วนะครึ่งทางแล้วนะท่านเทพเจ้าไปต่อเลยครับผม5 4 4 1 7 4เชี่ยท้อว่ะทรงเหมือนจะโดนเลยว่ะ7 2 6 4 6 2 6 2 0 4 4 5มาครับทุกคนต่อไปเป็นใบสุดท้ายครับ0 2 1 5 0 6 0 2 1 5 0 6ขอเถอะลูกพ่อเฮ้ย
อยากหลับแต่ไม่ตื่นว่ะเฮ้ยอยากหลับแต่ไม่ตื่นว่ะ
ไอสัตว์หมดตัวไอแม่ย้อยถูกแดกหมด10ใบ 1,000 บาทไหนบอกใส่สีเขียวจะได้เงิน
ครับผมทุกคนก็ให้พามาเล่าแล้วกูจะเอาเงินที่ไหนกินข้าวสุดท้ายนี้ไม่ว่าม้าจะสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนครับทุกคน บ๊ายบายครับสู้ๆนะครับใครที่แบบช่วงนี้ขัดสนก็ขอให้ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ บ๊ายบายครับ
พรุ่งนี้กูจะเอาอะไรกิน